บิ๊กโจ๊กไม่หนักใจ ม็อบจ่อเคลื่อนพล สิบแปด กุมภาพันธ์ เรียกได้ว่ากระแส การพ้นโทษ ของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เรียกได้ว่ากระแสเปรี้ยงจริงๆนะคะ ซึ่งบิ๊กโจ๊กยืนยันไม่กังวล ม็อบคอปท.บุกโรงพยาบาลตำรวจในวันปล่อยตัวคุณทักษิณ ยังไม่จำเป็นต้องเพิ่มกำลัง เพราะมีแผนรองรับอยู่แล้ว ย้ำจะต้องไม่ผิดกฎหมาย ส่วนบ้านจันทร์ส่องหล้า ให้ทางโรงพักท้องถิ่น ที่อารักขาอดีตนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร กล่าวถึงกรณี พลตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ยืนยันว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี มีชื่อเป็นหนึ่งใน เก้าร้อยสามสิบ ผู้ต้องขัง ที่เข้าเกณฑ์การพักโทษ และมีกระแสข่าวจะได้รับการปล่อยตัวในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เนื่องจากครบเกณฑ์การต้องโทษว่าการจัดวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบโรงพยาบาลตำรวจในขณะนี้ ยังคงกำลังตำรวจท้องที่ตามปกติ ไม่ได้มีการเพิ่มกำลัง แต่หากกลุ่มคปท.นำโดยนายวิชิต จะเคลื่อนขบวนมาทำกิจกรรมที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจและเฝ้าสังเกตการณ์ ของการพักโทษและปล่อยตัวนายทักษิณตั้งแต่วันที่ สิบแปด เป็นต้นไปนั้น ก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนและกำลังท้องที่เตรียมแผนรองรับไว้อยู่แล้วเพื่อรักษาความสงบ และป้องกันไม่ให้มีกลุ่มมือที่สามเข้ามาก่อความวุ่นวาย โดยจำนวนมวลชนคาดการณ์ว่ามีประมาณ หนึ่งร้อย คน ตำรวจจะพิจารณาตามสถานการณ์ แต่ในขณะนี้ยังไม่มีการกำชับมาตรการประเด็นใดเป็นพิเศษ และยังไม่จำเป็น ต้องจัดโซนนิ่งให้ผู้ชุมนุม เพื่อเลี่ยงการเผชิญหน้ากับรถปล่อยตัวของนายทักษิณ ส่วนหากนายทักษิณพักโทษและไปพักที่บ้านจันทร์ส่องหล้า การรักษาความปลอดภัยที่บ้านจันทร์ส่องหล้า นั้นคงเป็นการใช้กำลังตำรวจในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ตามมาตรการอารักขาบุคคลสำคัญในฐานะที่นายทักษิณเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีตามปกติอยู่แล้ว เรียกได้ว่างานนี้นะคะ รองผบตร.อย่างบิ๊กโจ๊กก็ได้กล่าวต่อว่า จากการพูดคุยกับแกนนำ คปท.เมื่อวันที่มาทำกิจกรรมก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี มีการชี้แจงพูดคุยประเด็นต่างๆ แล้วว่าสามารถแสดงความคิดเห็น หรือแสดงออกภายใต้กรอบของประชาธิปไตยได้ แต่จะต้องไม่ผิดกฎหมาย นอกจากนี้ยังทราบว่า กลุ่มคปท.
กำลังล่ารายชื่อ สองหมื่น รายชื่อ เพื่อยื่นเสนอต่อประธานสภาเพื่อให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของทางทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ และอาการของนายทักษิณก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่สามารถกระทำได้ แต่ตนเองก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าที่ผ่านมามีหน่วยงานต่างๆเข้ามาตรวจสอบทีมแพทย์และหลายหน่วยงานก็ยืนยันกับทีมแพทย์ด้วยความสุจริต ซื่อสัตย์และโปร่งใส เรียกได้ว่างานนี้ต้องรอลุ้นนะคะว่าคุณทักษิณจะออกเลยไหมภายในวันที่ สิบแปด หรือว่าจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจต่อเพื่อรักษาอาการป่วย แต่ถ้าจะกลับบ้านจันทร์ส่องหล้า ก็มีการอารักขาจากตำรวจในพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ตามสิทธิ์ของคุณทักษิณที่ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ เพราะว่าคุณทักษิณเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย